คราวนี้มาดูความเคลื่อนไหวคุณพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีพาณิชย์กันบ้างครับซึ่งรัฐมนตรีพาณิชย์ได้รับเชิญจากสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวในวาระพิเศษครับซึ่ง หัวข้อที่คุณพิชัยกล่าวเอาไว้น่าสนใจคุณผู้ชมฮะโดยเฉพาะการเตรียมความพร้อมของประเทศไทยในการรับการลงทุนอุตสาหกรรมใหม่จากทั่วโลกในการเดินหน้าการเจรจา เอฟ ที เอ เขตการค้าเสรีรวมไปถึงเตรียมรองรับนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ด้วยคุณพิชัยบอกว่ารัฐบาลมีนโยบายเปิดกว้างด้านเศรษฐกิจการค้าต้อนรับการลงทุนจากทุกประเทศโดยมีเป้าหมายที่จะส่งเสริมการลงทุนในภาคอุตสาหกรรมหลักเช่นอาหารและการเกษตรขั้นสูงไทยมุ่งมั่นที่จะเป็นศูนย์กลางด้านอาหารสนับสนุนความมั่นคงด้านอาหารของโลกในภาวะที่ประเทศต่างๆต้องเผชิญกับความไม่สงบและความผันผวนรวมถึงการให้ไทยเป็นฐานการผลิตในห่วงโซ่อุปทานอุตสาหกรรมแห่งอนาคตเช่นอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ พี ซี บี Data Center แล้วก็ เอ ไอ ด้วย กระทรวงพาณิชย์โดยกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศยังตั้งเป้าหมายที่จะปิดจบการเจรจา เอฟ ที เอ อีกหลายฉบับมองว่าเป็นเครื่องมือสำคัญเลยครับที่จะช่วยดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศได้แล้วก็สร้างรายได้เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศโดยปัจจุบันนี้ไทยเรามีความตกลงเขตการค้าเสรี เอฟ ที เอ ทั้งหมด สิบห้า ฉบับกับ สิบเก้า ประเทศและในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม หกแปด ไทยกำลังจะมีการลงนาม เอฟ ที เอ กับสมาคมการค้าเสรีแห่งยุโรปหรือว่า เอฟตา ซึ่งประกอบไปด้วยสวิตเซอร์แลนด์ นอร์เวย์ ไอซ์แลนด์ และลิกเทนสไตน์ ซึ่งจะจัดขึ้นที่เมืองดาวอสซึ่งจะเป็น เอฟ ที เอ ฉบับแรกของไทยกับกลุ่มประเทศยุโรปครับรัฐบาลมุ่งมั่นที่จะสนับสนุนให้เศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างต่อเนื่องเพราะว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยโตต่ำมาร่วมทศวรรษวันนี้ต้องโตอย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีได้แล้วเพื่อให้หลุดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลางแล้ว เอฟ ที เอ หรือว่าเขตการค้าเสรีนี่แหละที่จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศที่ผ่านมาเศรษฐกิจไทยมีทิศทางที่ดีการส่งออก สิบเอ็ด เดือนแรกของปี หกเจ็ด มีมูลค่ากว่า สิบ ล้านล้านบาทขยายตัวถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดเป็นประวัติการณ์และการลงทุน เก้า เดือนแรกของปี หกเจ็ด มีการยื่นขอรับการส่งเสริมการลงทุนเป็นมูลค่าสูงถึง เจ็ดแสนสองหมื่น ล้านบาทขยายตัว สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบ